ครับสวัสดีครับผมหมอเต้นายแพทย์ทองฉัตร อติวรรณกุลศัลยแพทย์กระดูกและข้อชำนาญการพิเศษทางด้านเวชศาสตร์การกีฬาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรครับ หลักๆเลยก็คือวิ่งนะครับนะส่วนใหญ่แต่วิ่งเนี่ยเกิดจากการพวกที่ว่าใช้งานเยอะมากกว่าที่จะเป็นการบาดเจ็บหนักๆนะครับสองก็คือพวกกีฬาที่ได้รับการกระแทกนะครับนะฟุตบอล บาสเกตบอล นะครับพวกนี้อีกอันหนึ่งก็คือกำลังฮิตเลยคือตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลังมาแรง นะครับผมพวกนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างบ่อย เรื่องของการรักษาก็คือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับไม่ใช่ผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ทุกรายจะต้องได้รับการผ่าตัดนะครับขึ้นอยู่กับ ความรุนแรง ในการบาดเจ็บนะครับอวัยวะที่ได้รับการบาดเจ็บฉีกขาดกระดูกหักนะครับการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยโรคต่างๆไปการวินิจฉัยเพิ่มเติมก็มีทั้งการเอ็กซเรย์การทำ MRI การทำ CT สแกน ในส่วนของเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยเราก็ใช้ตัวการผ่าตัดส่องกล้องเข้ามา มีบทบาทมากขึ้นในการรักษาคนไข้ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดซ่อมเอ็นหัวไหล่หัวเข่าข้อศอกข้อเท้านะครับผมการผ่าตัดในกลุ่มของ MIS เนี่ยแผลผ่าตัดเล็กนะครับผมคนไข้ใช้เวลาฟื้นตัวพักผ่อนในโรงพยาบาลน้อยสามารถที่จะกลับไปทำ กิจวัตรประจำวันได้ใกล้เคียงเดิมโดยที่ใช้เวลาในการพักผ่อนหรือการกายภาพเนี่ยน้อยลงกว่าสมัยก่อนมากขึ้น การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่อุบัติเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้พัฒนาร่างกายให้มีความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอไม่ประมาทนะครับผมก็จะลดการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้ นะครับผม